ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะ เป็นขาตั้งมอนิเตอร์นะ ขายึดจอนะครับผมนะครับของ NB นะครับรุ่นเอ่อ เอฟ แปดสิบ นะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็จะมีถาดวางโน้ตบุ๊กนะครับผมนะครับ ตัวนี้จะเป็นโมเดล เอฟ พี สอง นะ หรือว่า FP2 นั่นเองนะครับ ยี่ห้อ NB เหมือนกันนะนะครับ ก็คืออันนี้ผมซื้อมาเป็นชุดเดียวกันนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังหาขาตั้งมอนิเตอร์นะ ก็คือตัวนี้นะนะครับ ซื้อแยกได้นะครับ ราคาอยู่ประมาณสัก หกร้อย ได้นะ แล้วก็อันนี้เป็นถาดวางโน้ตบุ๊กเป็น option เสริมสำหรับเอาไว้ต่อกับตัวแป้นวีซ่าของที่เอาไว้ยึดจอตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้เป็น ที่วางโน้ตบุ๊กได้ด้วยนะ อันนี้ก็เป็น option เสริมของเขานะครับผมนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณสัก ห้าร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะ แต่ว่าทั้งสองอันเนี้ยผมซื้อมาเป็นชุดก็คือเขาจะมีให้เลือกนะครับว่าเป็นขาเดี่ยวนะครับ หรือว่าจะเอาเป็นใช้กับตัววางโน้ตบุ๊กหรือว่าเอาไว้หนีบกับแล็ปท็อปนะครับผมนะครับ ก็ผมซื้อมาราคาประมาณเจ็ดร้อยนะ รวมส่วนลดอะไรแล้วนะครับ ราคาปกติก็จะน่าจะอยู่ประมาณพันหนึ่งนะนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวมา unboxing กันดูว่าข้างในมีอะไรให้บ้าง แล้วก็แต่ละชุดเนี่ยนะครับประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ วิธีการติดตั้งยังไง แล้วก็วิธีการใช้งานยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะครับ ยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ แล้วเดี๋ยวไงเราไปลุยกันเลยครับ ครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง แล้วก็สเปคเป็นยังไงนะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีชื่อโมเดลว่าเอ่อ เอาเป็นยี่ห้อนะ ยี่ห้อนะครับจะเป็น NB นะครับผม แล้วก็เป็นชื่อโมเดลนะครับ เอฟ แปดสิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่เป็นตัวที่เป็นขาตั้งเนี่ยเป็นโช้คนะครับ หรือว่าเป็น Gas Spring นั่นเองนะครับผมนะครับ ซึ่งซึ่งขาที่เราเอาไว้แขวนหน้าจอหรือว่าเอาไว้ยึดหน้าจอเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบนะ จะเป็นขาสปริงนะครับ กับขาที่เป็นตัวโช้คนะครับ แต่อันนี้ผมซื้อเป็นแบบรุ่นที่เป็นโช้คอัพมานะ หรือว่าเป็น Gas Spring นั่นเองนะครับผมนะครับ ก็จะใช้งานได้ เนียนกว่าเวลาเรายกขึ้นยกลงเงี้ยมันก็จะสามารถค้างตำแหน่งที่เราต้องการได้ดีกว่านะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าภายในกล่องมีอะไรให้บ้างนะครับ กล่องเนี่ยนะครับคือยังไม่แกะเลยนะ หนักมากเลยนะครับผมคือคือมันมันหนักมีน้ำหนักเลยครับหนักเลยอะนะครับก็เดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันดูว่ายังไงนะครับผม ป๊าดอ่ะเปิดมานะครับ อันดับแรกที่เราเห็นนะครับ ก็จะมีตัวขาอันนี้จะเป็นขานะครับที่เอาไว้ เอ่อ ตั้งกับพื้นนะเนี่ยครับจะเป็นขาแบบนี้นะครับเอาไว้ยึดกับพื้นลงไปแบบนี้นะครับ เอาไว้ยึดลงไปกับพื้นนะครับ ผมก็จะสามารถยึดได้สองแบบนะครับ ยึด น็อต ลงไปตรงนี้ แล้วก็ ถ้าที่โต๊ะมีรูที่เอาไว้ร้อยสายไฟในคอมครับสายไฟโต๊ะรุ่นใหม่ๆที่วางคอมพิวเตอร์เขาจะมีรูอันนึงที่เว้นไว้ให้เอาเอาสายร้อยขึ้นมาบนมอนิเตอร์ใช่ไหมเอาตัวนี้นะครับไปครอบลงไปที่รูนะ แล้วก็เอาน็อตไปยึด เอาน็อตไปยึดแล้วก็ล็อกกับโต๊ะได้โดยที่ไม่ต้องใช้ขาที่เป็นปากกาหนีบนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะรูปร่างหน้าตานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวขาก่อนนะ เป็นแบบนี้นะครับ ตัวขานะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ อันนี้จะเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กที่เอาไว้ล็อกนะครับ เหล็กที่เอาไว้เป็นล็อกเป็นปากกาล็อกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับเอาไว้ล็อกกับปากกาแบบนี้นะครับเขาจะล็อกกันอยู่แบบนี้นะครับเนี่ย นี่ครับจะล็อกกันอยู่แบบนี้ นะครับ แล้วก็เอาตัวเนี้ยยึดอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับ ยึดแบบนี้นะครับแต่นี่คือผมจะไม่ใช้นะอันนี้คือผมทาบให้ดูเฉยๆนะครับจะเป็นแบบนี้แล้วก็เอาโต๊ะ นะครับโต๊ะอ่ะก็คือหนีบอยู่ตรงนี้นะครับหนีบอยู่ตรงนี้แล้วก็เราก็หมุนตรงนี้นะครับเพื่อจะทำการล็อกเจ้าตัวขานะครับซึ่งจะให้ดูว่าเหล็กนะครับดูเหล็ก นะครับเห็นเหล็กไหมครับเหล็กหนามากนะครับต้องมีเป็นประมาณสักห้ามิลได้ครับเนี่ยเหล็กอ่ะโคตรหนา หนามากคือถ้าล็อกยังไงก็อยู่นะเนี่ย นะครับแข็งแรงมากเลยนะ ยางอ่าตัวนี้ยางนะครับถอดได้นะเวลาถอดออกมาก็ระวังนิดนึงนะครับถ้ามันหลุดก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมแบบนี้นะนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็ในส่วนของอันนี้จะเป็นชุดน็อตนะ นะครับชุดน็อตของเขานะครับ ชุดน็อตจะมีให้ถุงหนึ่งก็จะเห็นว่ามันมีแกนตรงนี้อยู่นะแกนเหล็กอันนี้นะครับที่ผมต้องใช้นะเพื่อทำการไขเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาเจ้าเหล็กเนี่ยทะลุลงไปที่รูของที่เขาเอาไว้ร้อยสายไฟมอนิเตอร์ที่โต๊ะเอาครับผมนะครับแล้วเขาจะมีแป้นล็อกให้อันหนึ่งแบบนี้นะครับนะครับแป้นล็อกนี่จะกว้างอยู่ประมาณสักเจ็ดเซนได้นะนะครับ รูรูไม่ควรเกินเจ็ดเซนนะถ้าเกินเจ็ดเซนในตัวนี้มันจะล็อกไม่อยู่นะครับถ้าโต๊ะตัวไหนที่รูมันกว้างกว่านี้ก็ให้หาเป็นแผ่นไม้ก็ได้มาลองแทนนะครับแล้วก็ล็อกเข้าไปนะครับต่อมานี้ก็จะเป็นอ่ะอันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแขนนะที่เอาไว้ล็อก อ่าที่เอาไว้ล็อกกับตัวมอนิเตอร์เรานะครับครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของแขนนะนะครับที่เอาไว้ล็อกกับตัวมอนิเตอร์เราก็จะเป็นแบบนี้ตัวนี้จะเป็นวีซ่าเจ็ดสิบห้าแล้วก็วีซ่าร้อยสามารถใช้กันได้นะครับเนี่ยเจ็ดสิบห้ากับร้อยนะจะเห็นว่ามีทั้งหมดแปดรูนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเห็นไหม จะสามารถใช้ได้สองแบบนะครับผมนะครับแล้วก็ตัวแป้นเนี่ยสามารถที่จะหมุนได้นะครับเขาจะหมุนแบบนี้ได้นะสามร้อยหกสิบองศาเลยนะ แต่ว่ามีความหนืดหนืดมากเลยนะครับก็คือว่ามันแข็งแรงมากเลยนะครับเนี่ยหนืดมากเลยครับ นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโช้คอยู่ข้างในนะแล้วก็ตัวนี้เป็นโช้คอยู่ข้างในตรงนี้นะครับเขามีฝาครอบเป็น เป็นตัวเหล็กเหล็กพับนะครับตามรูปนะแบบนี้นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นช่องที่เอาไว้ร้อยเอ่อสายไฟนะเพื่อจะเก็บสายจอสาย ยู เอส บี อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เก็บตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะครับอันนี้ในส่วนของแขนนะ อ่ะแล้วก็มีคู่มือนะครับ มีคู่มืออยู่ข้างในนะครับ สองอันแบบนี้เนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นคู่มือนะครับ อันนี้ก็เป็นแขนอันล่างนะครับคือแขนเนี่ยมันต้องเอาไปใส่กับตรงนี้นะครับเนี่ยใส่แบบนี้ลงไปนะครับ ตั้งบนโต๊ะนะครับอันนี้ก็จะหมุนได้นะครับ แล้วก็พอตั้งเสร็จนะครับแบบนี้ก็เอาแขนเนี่ยไปต่อชุดบนอีกทีนะครับแบบนี้ นะครับต่อชุดบนเพื่อที่จะหมุนแล้วก็ปรับ องศาตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้สามารถพับลงมาได้นะ มันก็จะตั้งอยู่ประมาณอย่างนี้เลยนะครับ ตั้งอยู่แบบนี้นะครับ ทรงก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะในส่วนของอขายึดมอนิเตอร์นะนะครับ ถ้าใครที่มีจอนะครับ ก็เอาขาเนี่ยประกอบกับโต๊ะให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาจอมาใส่ ในส่วนของแป้นวีซ่าตรงนี้ได้เลยนะ ก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับ แต่ในเคสของผมเนี่ยผมซื้อ option เสริมมาด้วยที่เป็นถาดเอาไว้วางโน้ตบุ๊กนะครับผมนะครับ ก็ผมจะมาใส่กับตรงนี้เหมือนกันนะ แต่เอาไว้ใช้วางโน้ตบุ๊กแทนนะครับผม หรือไม่ก็หนีบเป็นพวก iPad อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ นะครับ อันนี้ก็ในส่วนของตัวขาก็จะประมาณนี้เลยนะ เนี่ยมีอุปกรณ์ประมาณนี้เลยแค่นี้เองนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทวนให้ดูอีกทีนะครับ ว่าภายในตัวกล่องมีอะไรบ้างนะครับ กล่องเปิดมาเนี่ยก็จะมีคู่มือนะครับ ชุดหนึ่งนะ แล้วก็ มีขาล่าง แล้วก็แขนแขนด้านบนนะครับ แล้วก็ ปากกาที่เอาไว้ยึดกับตัวเมาส์ที่เอาไว้ยึดกับโต๊ะนะครับ ใช้ได้สองกรณีนะ ทวนอีกครั้งนะครับ ใช้ได้สองกรณี คือใช้ในกรณีที่เราเอาตัวแกนเนี้ยนะครับ ทิ่มทะลุไปที่โต๊ะเลย ตรงช่องที่เป็นร้อยสายไฟนะ หรือว่าใครไม่มีจะเจาะรูโต๊ะก็ได้นะครับผมนะครับ ก็ร้อยลงไปแล้วก็ล็อกด้วยตัวเหล็กตัวนี้นะครับนะครับ อุปกรณ์มีแค่นี้เองนะครับ ในส่วนของแขนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของถาดวางโน้ตบุ๊กนะอ่าครับ ต่อมาก็ในส่วนของถาดวางโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับผมนะครับครับสำหรับรุ่นนี้นะเอ่อ พี เอฟ สอง เนี่ยนะครับ จะสามารถวางโน้ตบุ๊กขนาด สิบถึงสิบเจ็ด นิ้วได้นะครับ แล้วความหนานะครับที่เจ้าตัวอุปกรณ์นี้รองรับได้นะครับ จะอยู่ที่ ห้าถึงยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เปิดมานะครับก็จะมีในส่วนของ คู่มือให้นะครับ คู่มือนะหนึ่งฉบับนะครับ แล้วก็เป็นตัวของถาดนะ ถาดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์นะครับ จะมีน็อตนะครับ แล้วก็หกเหลี่ยมที่เขาแถมมาให้อยู่ในถุงอันนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของถาดรองนะ ถาดรองนะครับ ถาดรองโน้ตบุ๊กอันนี้ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งคือจะแบ่งมาครึ่งเดียวนะ อันนี้คือครึ่งเดียวนะ อ่า จากที่ผมจับดูเนื้อเหล็กอะครับ <laughs> เหล็กมันหนามากเลยครับ เนี่ยครับ เหล็กหนามากนะครับ น่าจะประมาณสักสามมิลได้นะ สามสี่มิล สามมิลได้นะ หนามากเลยนะครับ แข็งเป๊กเลยนะครับ แล้วก็มียางรองอะไรเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็นถาด อีกอีกชิ้นหนึ่งนะ อันนี้ก็คือถาดอีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถาดอีกครึ่งหนึ่งของเขานะครับ เวลาเราใช้งานเราต้องเอามาประกบกันแบบนี้นะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้เนาะ มันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวล็อกมาให้นะครับ นะครับ ตัวล็อก ตัวล็อกเดี๋ยวเราต้องมาใส่เพิ่มอีกทีนะครับ ต่อมานะครับ ก็มีในส่วนของตัวล็อกเนี่ยครับ ตัวล็อกเขาจะเป็น เนื้องานจะเป็นพลาสติกนะ แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนเลื่อนล็อกข้างหลังตรงเนี้ย ข้างหลังตรงนี้มันจะมีล็อกอยู่นะครับ เนี่ย สามารถปรับล็อกได้นะครับ เนี่ย ครับ ตัวล็อกก็จะมีมาให้ทั้งหมด สองอันแบบนี้นะนะครับ มันจะติดสองฝั่งแบบนี้แล้วก็ปรับตัวนี้เข้ามาล็อกนะครับ ตัวนี้สามารถปรับล็อกได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราทวนอุปกรณ์ให้ดูอีกทีนะครับ ภายในกล่องนะครับ เปิดมานะ ก็จะมีคู่มือให้นะครับหนึ่งแผ่นแล้วก็มีถาดถาดวางเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองชิ้นนะ นะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ ชิ้นละครึ่ง ต่อมาก็จะเป็นขาจับตัวนี้นะ เอาไว้หนีบโน้ตบุ๊กนะครับผม หรือว่าหนีบพวก iPad นะครับผมนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของชิ้นงานตรงนี้จะมีโฟมฟองน้ำด้วยนะ ก็คือกันเครื่องเป็นรอยนะครับ ทั้งสองอันเลยนะเนี่ยครับ ตัวที่ถาดรองก็จะมีตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นยางนะ ก็คือเขาจะ protect ไว้ให้แล้วระดับหนึ่งนะครับผมนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในชุดของน็อตนี่แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบอันนี้กันก่อนนะครับ ประกอบกันเลยนะครับ วิธีการประกอบก็ง่ายมากนะครับ เสียบไปแบบนี้นะ เสียบครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็บิดมาแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็เอาน็อตที่อยู่ในถุงมาใส่นะครับ ครับ แล้วก็ตัดนะ เอาน็อตที่อยู่ในถุงนะครับ มาใช้งานนะครับ เขาจะมีหกเหลี่ยมมาให้ด้วยนะ คือเนี่ยเราไม่ต้องมีเครื่องมือก็ได้นะ เขามีแถมให้อยู่แล้วในถุงนะครับ ในชุดของเขานะ ขั้นแรกเนี่ยเราต้องประกบให้ได้แบบนี้ก่อนนะนะครับ แล้วเราก็เอาน็อตนะครับใส่ที่รูตรงนี้นะครับสองตัวนี้นะ นะครับน็อตที่เขาจะให้ใส่ก็คือน็อตจะเป็นลักษณะแบบนี้น็อตสีดำๆแบบนี้นะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ใส่เข้าไปในรูนะครับ ในร่องแบบนี้นะนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไขนะครับ ครับ เวลาไขก็ไม่ต้องกวดจนแน่นมากนะครับ เอาแค่ตึงมือพอนะครับ เพราะไงมันไม่ไม่หลุดอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ประกอบเสร็จก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่าน็อตเขาใส่ไปแล้วมันจะหลบอยู่ในร่องพอดีนะ ไม่โผล่ออกมาเลยนะนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของขาจับ โน้ตบุ๊กตัวนี้นะ เวลาใส่เราจะสังเกตว่ามันมีร่องตรงนี้อยู่นะครับสองสองอันบนล่างนะครับ ให้เราเอามาประกบแบบนี้นะ นะครับพอประกบก็คือว่าเอา ร่องข้างๆข้างๆตัวหนีบอันนี้นะครับ เอามาเกี่ยวนะ มันจะมันจะฝากกันได้แบบนี้ เกี่ยวก็แบบนี้นะ นะครับ แล้วเราจะเห็นรูนะ รูของ ตัวถาดนะครับ แบบนี้นะ แล้วเราก็เอาตัวล็อกอันนี้ใส่เข้าไปนะครับ ผมนะครับ แบบนี้นะ นะครับ ตัวล็อกนี้ใส่เข้าไปนะครับ เนี่ยครับ กดเข้าไปแค่นี้ คือตัวนี้มันจะสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ นี่เห็นไหม นะครับ มันจะสามารถเลื่อนขึ้นหรือว่าเลื่อนลงได้ให้ตรงตามตำแหน่งที่เราจะเอาไว้ล็อกโน้ตบุ๊ก คือตัวล็อกเนี่ยมันไม่ได้ล็อกเอาไว้แบบล็อกแน่นจัดๆเลยนะ ไม่ได้ล็อกแน่นมากนะครับ คือ ล็อกแค่อยู่แล้วก็กันหล่นแค่นั้นเองนะครับผมนะครับ เพราะเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ก็จะสามารถถอดได้อีกนะครับหรือว่าเราจะไม่ใส่ก็ได้นะทำเป็นที่วางหนังสืออะไรก็ถอดตัวนี้ออกได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ อีกด้านหนึ่งก็ใส่เข้าไปเหมือนกันครับ แบบนี้นะครับ เกี่ยวเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกสีดำๆอันนี้นะครับเขาแถมมาให้เป็นพลาสติกนะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ กดเข้าไปแค่นี้เองก็อยู่แล้วครับ ก็จะสามารถเลื่อนได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยมันจะเกยกันอยู่นะนะครับ เวลาเราใส่จริงๆคือเราอาจจะต้องขยับนะครับ ให้มันมาอยู่ตรงกลางแบบนี้นะเนี่ยครับ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ข้างหลังเนี่ยมันจะได้ไม่เกยกัน เห็นไหมฮะ ข้างหลังเขาจะมาชนกันแบบนี้นะครับ อันนี้คือเล็กสุดของเขาได้แค่นี้นะ นะครับ ประมาณสิบนิ้วนะเนี่ยครับ ถ้าใครจะขยายก็คือว่าเราก็ปลดล็อกนะครับ ตรงนี้ปลดล็อก แล้วก็ดึงขยายได้นะครับเนี่ย สามารถดึงขยายเข้าขยายออกได้นะครับ อ่าพอเราได้ระดับนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดล็อกข้างข้างหลังแค่นี้ก็จะอยู่แล้วนะครับ ไม่หลุดแล้วนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะนี่ครับ ครับแล้วก็จะมี จะมีชิ้นส่วนที่เหลืออยู่นะครับ ก็คือเป็นน็อต แบบนี้นะนะครับน็อตอย่างนี้นะครับ คล้ายๆน็อตที่เอาไว้ไขหลังเคสอะครับผมนะครับ แล้วก็เป็นจุกยางนี้สองอัน จุกยางตรงนี้เอาไว้เอาไว้ปิด ปิดตรงนี้นะนะครับ ปิดรูตรงนี้นะครับ เวลาที่เราใส่แป้นวีซ่าไปมันจะมีร่องใหญ่ๆใช่ไหมครับ เอาอันนี้เอาไว้ปิดให้มันเสมอกันแค่นั้นเอง หรือว่าแค่เป็น mark เองนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมใส่ไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยตอนไปยึดจริงแล้วก็ดูว่าเราจะยึดฝั่งนี้นะครับ คือแป้นวีซ่าเนี่ยเราสามารถยึดได้สองฝั่งนะครับ คือฝั่งนี้นะครับกับฝั่งนี้ก็เลือกตามความเหมาะสมว่าเราจะพลิกอย่างนี้ หรือว่าจะพลิกขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วแต่หน้างานของเรานะ แล้วก็น็อตตรงนี้นะครับ ก็เอาไว้ยึดกับแป้นวีซ่าแล้วก็ใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เองนะครับ เดี๋ยวผมจะปักไว้ก่อนแบบนี้นะน็อตจะได้ไม่หายนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปประกอบในส่วนของขาตั้งกันนะครับผมนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในโต๊ะที่ผมจะทำการติดตั้งแล้วนะครับผมนะครับ เคสนี้ของผมนะครับผมจะทำการติดตั้งโดยที่ผมจะ ยึด ระหว่างแผ่นไม้บนโต๊ะก็คือผมเจาะรูนะแล้วก็ร้อยเหล็กลงไปเลยนะครับ เพื่อจะทำการยึดขานะครับ แต่ทีเนี้ยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่โต๊ะเนี่ยที่มีรูอยู่แล้วแล้วจะเอาไปตั้งมอนิเตอร์นะก็ก็ใช้รูตรงที่อยู่หัวโต๊ะนะครับทำการยึดได้เลยนะครับผมนะครับ แต่เคสเนี่ยคือผมจะไว้มุมโต๊ะนี้แล้วผมจะ วางโน้ตบุ๊กไว้ประมาณประมาณตรงนี้นะเพื่อที่จะให้เห็นจอคอม อีกสองอันนี้ของผมนะครับคือเดิมผมมีจออยู่สองอันใช่ไหมฮะแล้วผมจะทำการวางโน้ตบุ๊กไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ตอนก่อนเนี่ยที่ผมยังไม่มีผมวางโน้ตบุ๊กตรงนี้แล้วมันเกะกะครับมันติดเวลาเรามองโน้ตบุ๊กมันจะไม่เห็นหน้าจออันนี้นะนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทำการติดตั้งกันนะครับผมนะครับ โอเคครับเราก็เริ่มกันเลยนะครับ เราอุปกรณ์ที่เราต้องทำการใช้อันดับแรกก็คือเป็นฐานรองอันนี้นะนะครับ แล้วก็รูตรงนี้นะรูบนโต๊ะตรงนี้ผมเจาะไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูรูนะครับ ผมใช้รูเนี่ยครับตรงนี้นะ รูอันนี้นะ ผมเจาะรูอยู่ที่แปดมิลนะครับครับ ก็เอาสว่านเจาะ รูบนโต๊ะได้เลยนะนี่คือผมไม่ได้ซีเรียสนะผมเจาะแล้วผมจะยึดตรงนี้นะนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นขานะครับ ขาเนี่ยคืออย่างที่บอกคือผมจะไม่ใช้ขาตัวนี้นะครับ จะไม่ใช้ขาตัวที่เป็นปากกาอย่างเงี้ยนะหนีบกับโต๊ะนะครับ เพราะว่าผมจะใช้วิธีการเจาะบนโต๊ะเลยนะ ถ้าใครใช้ปากกาก็คือเอาไปหนีบบนโต๊ะได้นะครับ แต่นี่ผมไม่ใช้นะ ผมมองว่ามันเกะกะนะครับ ผมนะครับ โอเคครับ แล้วก็แกะออกมาเลยนะครับ ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายให้ฟังว่าแต่ละตัวเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรนะ ภายในชุดน็อตเนี่ยเขาจะมีบูทสีดำมาให้นะ แบบนี้นะครับ บูทสีดำอันนี้นะครับ นะครับบูทอันนี้เอาไว้เอาไว้รองระหว่างจอคอมพิวเตอร์กับแป้นแป้นของวีซ่าที่เอาไว้ยึดตัวหน้าจอนะครับเนี่ยเพราะว่าการน็อตทะลุไปทิ่มหน้าจอนะ ก็ใช้บูทตัวดำๆนี้ไปรองนะครับผมนะครับ อันนี้เราไม่ได้ใช้นะ เพราะเราไม่ได้ยึดหน้าจอนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ที่เราต้องใช้ก็คือตัวน็อตตัวผู้แล้วก็เป็น ตัวที่เอาไว้ล็อกนะข้างใต้ไม้นะครับผมนะครับ เราจะทำการไขเนี้ยติดกับตัว ฐานมันอย่างนี้นะ ตรงฐานนะครับเนี่ยมันจะมีรูเล็กๆอยู่นะครับรูตรงกลางอันนี้ให้เอา น็อตตัวผู้นี้หมุนเข้าไปนะครับครับให้กินเกลียวเข้าไปสักประมาณสักเซนหนึ่งก็ได้นะแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเอาเนี้ยใส่ไว้ที่โต๊ะแล้วก็เอาตัวเนี้ยประกบ ใต้โต๊ะแล้วก็ขันล็อกนะครับผม ตัวที่ใช้ล็อกก็จะเป็นน็อตหางปลาแบบนี้นะน็อตตัวเมียหางปลาแบบนี้นะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นน็อตนะครับที่เอาไว้ยึดจอคอมนะครับ น็อตสั้นน็อตยาวเราเราก็เลือกเอานะแต่จริงๆแล้วคือผมจะไม่ใช้นะ ผมจะใช้แค่ตัว ในส่วนของตัวยึดแป้นแค่นี้เองนะครับผมนะครับ โอเคแล้วเขาก็จะมีหกเหลี่ยมมาให้สองอัน เล็กกับใหญ่นะครับผมอันนี้เดี๋ยวเอาไว้ไขความหนืดนะของของแขนที่เราเอาไว้ ติดเจ้าตัวมอนิเตอร์หรือว่าติดถาดวางโน้ตบุ๊กนะครับผมนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนเนี่ยที่รูบนโต๊ะมันใหญ่กว่าไอตัวตัวแหวนหรือว่าตัวแผ่นเหล็กอันนี้นะครับให้เราตัดไม้แบบนี้นะนี่ผมสาธิตให้ดูนะให้เราตัดไม้แบบนี้แล้วก็เอาให้มันใหญ่กว่ารูนะแล้วก็เอาตัวนี้ไปครอบอีกทีนะครับแบบนี้นะแล้วก็ล็อกไว้ข้างใต้มันก็จะล็อกได้เหมือนกันนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมจะล็อกเข้าไปนะครับก็จะใส่เข้าไปเลยแบบนี้นะครับ เนี่ยครับใส่เข้าไปที่โต๊ะอย่างนี้เลยนะเสียบเข้าไปในรูนี้นะครับ นะครับแบบนี้นะครับแล้วผมจะเอาไม้ของผมที่ผมทำนะใส่เข้าไปด้วยนะ เพราะว่าผมจะได้ไม่ต้องไขน็อตเยอะนะครับไม่ต้องไขน็อตยาวมากแล้วก็เอาแหวนอันนี้นะครับใส่ไว้ข้างใต้นะแล้วก็ไขน็อต หางปลาเข้าไปนะครับครับตอนนี้ผมก็ยึดเสร็จแล้วนะนี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าหมุนไปแล้วเนี่ยข้างใต้มันเป็นยังไงนะแบบตามนี้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ตรงนี้นะที่ผมชี้นะประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับ โอเคต่อมานะครับก็เราจะต้องใช้แขนตัวนี้นะ แขนตัวนี้นะครับเป็นตัวตั้งนะมันจะมีด้านยาวกับด้านสั้นนะครับให้เอาด้านยาวเนี่ยนะลงนะครับก็คือพูดง่ายๆหรือว่าเอาด้าน ข้างหลังนี้มันจะมีช่องไว้ร้อยสายไฟนะครับเนี่ยให้เอาด้านเนี้ย นะครับลงไงลงแบบนี้นะก็คือใส่เข้าไปแบบนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับแค่นี้นะครับก็อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้เราสามารถปรับให้มันหนืดได้นะโดยการใช้หกเหลี่ยมตัวนี้นะครับ ครับมันจะมีมันจะมีน็อตอยู่ข้างหลังเจ้าตัว เจ้าตัวฐานนี้นะครับมันจะมีน็อตอยู่ข้างหลังให้เราเอาปัจแจเนี้ยทำการไขนะปัจแจอันเล็กนะครับผมนะครับปัจแจเล็กอันนี้นะเขามีมาให้สองอันนะครับ นะครับปัจแจเล็กนี้เสียบเข้าไปข้างหลังนะอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปก่อนนะ เราจะทำการไขให้มันหนืดนะครับถ้าเกิดว่าเราไขเข้าไปเยอะเนี่ยมันก็จะหนืดเยอะนะครับ ก็ขันแล้วก็เราก็บิดดูนะเอาเอาแบบตามความหนืดที่เราต้องการนะครับผมนะครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วแล้วก็โต๊ะเนี่ยคือฐานเนี่ยมันล็อกแล้วมันแข็งแรงมากเลยนะครับผมโยกที่โต๊ะสั่นเลยอะ ครับตอนนี้ก็หนืดเรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวเราจะเอาในส่วนของแขนด้านบนมาใส่นะครับ แขนด้านบนก็คือชิ้นนี้นะเนี่ยครับชิ้นที่เป็นวีซ่านี่นะ นะครับที่มีแผ่นวีซ่านี้นะครับทำการใส่นะครับผมนะครับอ่าผมดูในคู่มือมาแล้วมันต้องบิดมันจะมีร่องแบบนี้นะร่องที่มีบากตรงนี้นะครับ ให้บิดขึ้นนะบิดขึ้นมานะครับผมให้อยู่ด้านบนนะครับเนี่ยเขาจะมีลูกศรอัพอยู่ข้างบนนะให้เอาด้านนี้ชี้ขึ้นนะครับผมนะครับแล้วเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะตรงนี้ก็จะมีน็อตเหมือนกันเล็กๆเห็นไหม น็อตตัวนี้เอาไว้ปรับความหนืดในการหมุนเหมือนกันนะครับผมนะครับก็เราใส่เข้าไปก่อนนะครับถ้าเราจะถอดเราต้องคลายออกนะแล้วค่อยดึงนะครับไม่งั้นมันไม่ออกนะครับเหมือนว่าน็อตมันไปล็อกที่แกนอยู่นะครับผมเราก็สวมลงไปแบบนี้นะแล้วเราก็กดนะครับให้มันลงไปในล็อกแบบนี้นะเนี่ยให้มันลงไปชิดกันแบบนี้นะครับตอนนี้แขนเนี่ยมันจะลื่นอยู่นะครับเราก็ต้องทำการหมุนตัว น็อตตัวหนอนอันเนี้ยเข้าไปนะครับ จนเรารู้สึก ถึงความฝืดนะ คือเราอยากได้ฝืดแบบไหนเนี่ย เราก็หมุนนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ นะครับ เนี่ยมันจะมีโช้คนะครับ ตัวตัวแขนเนี่ยเขาจะมีโช้คอยู่นะ เนี่ยครับ ครับ แล้วก็ตัวด้านบนแขนตรงนี้ครับ เนี่ย ถ้าเรากดตรงนี้ลงนะ มันจะมีน็อตหกเหลี่ยมอยู่ข้างบนนี้ ก็คือเอาไว้ปรับความหนืดของเจ้าตัว เอ่อ โช้ค ตรงแขน arm ตรงนี้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหมุนดูนะ ผมก็ไม่รู้ว่าหมุนแล้วจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าไม่เคยเหมือนกันนะครับ อ่ะถ้าเราหมุนคลายออกมันก็จะลื่นเลยนะแบบนี้นะครับ แต่ผมจะหมุนเข้านะ หมุนหมุนทางขวานะ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ นี่ก็จะเริ่มฝืดแล้วนะครับ เพราะว่าผมจะวางโน้ตบุ๊กมันมันไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เออใส่เจ้าตัว เอ่อแขนบนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สามารถ control ได้ปกตินะนะครับ แล้วก็ตัวตัวตรงแขนด้านหลังตรงนี้นะครับ ตรงหลังด้านหลังตรงนี้จะมีน็อตอีกเหมือนกันนะครับ เราสามารถจะปรับความหนืดของเจ้าแผ่นวีซ่านี้ได้ด้วยนะว่าจะให้มันหนืดมากหนืดน้อยนะครับ ผมก็เหมือนเดิมไขออกมาหน่อยก็จะ ก็จะคลายความหนืดออกมานะครับผมนะครับ ถ้าไขเข้านั่นก็จะหนืดเยอะนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบในส่วนของ ถาด option เสริมอันนี้นะนะครับ ก็เราไขน็อตที่เราคาไว้นะ ไขออกมาเลยนะครับ เวลาการใส่นะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะพลิกให้ดูแบบนี้นะครับ ให้เอาด้านบนนะ ตรงนี้นะครับ ผมจะอุดรูไว้ฝั่งนี้นะนะครับ ให้เอาด้านบนประกบอย่างนี้นะครับ ประกบเข้าไปนะ แล้วก็เอาน็อตนะครับ น็อตจริงๆไม่ต้องถอดหมดนะครับ ผมนะครับ ใส่เข้าไปสองตัวก่อนนะครับ แบบนี้เนาะ ใส่เข้าไปสองตัวแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ไปเกี่ยวนะ เกี่ยวกับแผ่นวีซ่านะครับ ที่เราทำไว้เนี่ยครับ มันก็จะพอดีเลยนะครับ แล้วก็เอาน็อตตัวล่างนะครับ ไขเข้าไปรูล่างตรงนี้มันจะมีรูเล็กๆอยู่ตรงข้างหลังแผ่นนะครับ ไขเข้าไปเหมือนกันนะ ครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบเสร็จแล้วนะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้มุมมุมจอตรงนี้นะ เนี่ย ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ว่าเวลาประกอบเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับผมนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ ก็สามารถใส่โน้ตบุ๊กได้แล้วนะ แล้วก็พับลงแบบนี้ได้นะครับ ขยับได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะ เนี่ยครับ อย่างนี้นะครับ ครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเอาโน้ตบุ๊กผมมาใส่ให้ดูนะครับ โน้ตบุ๊กผมเนี่ย ตัวเนี้ยขนาด สิบสาม นิ้วนะ นะครับผมก็วางไปบน แท่นวางอันนี้ได้เลย มันจะมีหมุดข้างล่างตรงนี้นะครับ เล็กๆอันนี้นะ แล้วก็วางไปนะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนได้นะครับ เลื่อนเจ้าตัว ล็อกโน้ตบุ๊กอันเนี้ย นะครับ เลื่อน เลื่อนมาได้เลยนะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เปิดโน้ตบุ๊กเราขึ้นนะ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็อาจจะเลื่อนขึ้นไปหน่อยก็ได้ครับ หรือว่าจะเลื่อนให้หลบพอร์ตด้านข้างก็ได้นะ แล้วแต่ว่าเราใช้งานแบบไหนนะนะครับ สมมติว่าผมจะเลื่อนแบบนี้นะครับ แล้วผมจะล็อกนะครับ ผมก็แค่ กดเข้าไปแค่นี้นะครับ แล้วผมก็ล็อกนะครับ แค่นี้ก็คืออยู่แล้วนะครับผมนะครับ แค่นี้เองนะครับ เนี่ยนะครับ หรือว่าถ้าเราเห็นว่ามันเอียงน้อยไปนะครับ เราก็สามารถที่จะขยับปรับแต่งได้นะ ให้มันเอียงขึ้นมาอีกนะครับ ก็คือปรับองศาได้ตาม ตามที่เราต้องการได้เลยนะ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ใช้งานได้ดีเลยนะ ก็คือวางแบบนี้มันก็ไม่เกะกะแล้วนะครับ ก็เราสามารถทำงานหรือว่าเอ่อมอนิเตอร์อะไรได้หลาย ๆ หน้าจอแล้วนะครับผมนะครับ ก็แก้ปัญหาของผมได้นะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับเอ่อเจ้าขานะเนี่ยครับ ยึดแล้วก็แข็งแรงนะครับเนี่ยนะครับ สายไฟก็ลอดข้างล่างก็ได้ หรือว่าเราต้องการยกขึ้นยกสูงอย่างเงี้ยก็ผลักขึ้นลงมาได้ หรือว่าเราจะเอาเตี้ยหน่อยแล้วก็ผลักลงมานะครับผมก็ใช้งานได้สะดวกดีนะครับเนี่ยนะครับขยับได้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะนี่อย่างนี้ แล้วมันมี gas spring หรือว่าโช้คนะครับ เขาจะช่วยพยุงนะครับตัว โน้ตบุ๊กเราหรือว่ามอนิเตอร์เราได้ดีด้วยนะครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะนี่อย่างนี้เลยนะครับ ครับโอเคครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวเจ้าขาตั้งมอนิเตอร์ เอฟ แปดสิบ นะ แล้วก็ออปชันเสริมนะครับ เป็นถาดวางโน้ตบุ๊ก พี เอฟ สอง นะครับผมนะครับ ยี่ห้อ NB นะนะครับ ก็ลองดูเป็น guideline ได้นะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังสนใจ เจ้าขาตั้งจอแล้วก็ถาดวางตัวนี้อยู่นะ ลองดูรายละเอียดในคลิปนี้แล้วก็เอาไปตัดสินใจกันได้นะครับผมนะครับ อันนี้คือผมซื้อมาใช้เองนะนะครับผมนะพอดีว่ามีปัญหาที่โต๊ะคือวางโน้ตบุ๊กแล้วมันเกะกะนะครับ ก็เลยมองหลายรุ่นมากมาเจอเป็นขาตั้งจอนะครับที่สามารถแก้ไขปัญหาหรือว่าตอบโจทย์เราได้นะผมก็เลยสั่งมานะครับ แล้วก็เอามารีวิวให้ชมกันนะครับครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ